ค่ะกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะตอนนี้เบิกทรัพย์นาคีอยู่ ร้านเจ๊กาแฟเนาะค่ะเจ๊กำลังเกตทางนี่ค่ะทางสิไปวัดเนาะค่ะเพิ่นกำลังถมทางไปวัดค่ะ เอฟ ซี ที่มีโชคมีลาภเพิ่นก็ร่วมบุญเข้ามาทางเจไลน์เนาะค่ะเนาะเพื่อจะสร้างโบสถ์สร้างวัดเท่านี่ละพี่น้องค่ะเมื่อนี้ไปฟังตัวเลขและแนวทางของเจ๊กาแฟนะคะ เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่องนี้เด้อค่ะ เป็นแนวทางตอนนั้นแนวทางมีความเสี่ยงกับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไปฟังเจกาแฟนำกันจ้า
น้ำหมู่เจ้านี่ล่ะ
โอ้ อันผู้ใดก่อ
โอ้
จ้า
ฝันเจ
แต่แม่นว่าพัทยาหรือภูเก็ตจำบ่ได้แต่ว่าทางนั่นล่ะค่ะ
โอ้อยู่ทาง
ขอโทษหลายๆที่จำเล่าบ่ได้มันหลายโพด
จ้า
ครับ
ฝันว่ามาขับรถมาเติมน้ำมันอยู่ปั๊มเฮือนข่อย ซึ่งในคลิปหมู่เจ้าจนกระทั่งแม้แต่หมู่เจ้าบ่เคยรู้เลยว่าข่อยเฮ็ดธุรกิจคือปั๊มน้ำมันข่อยบ่เคยบอกไผจัก
ไม่ไม่รู้ครับ
อีหลีบ่
คน เล่าฝันมาเล่ามาเติมน้ำมันเฮือนข่อยอยู่ปั๊มเฮือนข่อย
โอ้
บ่เคยออกช่องจักเที่ยเด้นี่
อ่า ข่อยบ่เคยบอกผู้ใดจักคนในคลิปในหยังหมู่เจ้าบ่มีผู้รู้ว่าอยู่เฮือนข่อยเฮ็ดปั๊มน้ำมัน
บ่ บ่ค่ะ
ครับครับผม
แม่น ไม่ใช่อันนั้นฝันว่ามาเติมน้ำมันอยู่เฮือนข่อย แล้วปั๊มข่อยปิด
อืม
เพิ่นเปิดน้ำมันเก่าเพิ่นถิ่มเบิดเพิ่นหวังสิมาเติมน้ำมันน้ำมาข่อยเพิ่นว่าน้ำมันเพิ่นบ่ดี
มันใหม่ จ้ะ
เพิ่นสิมาเติมปั๊มข่อยปิดบ่ได้เติม
ค่ะ
แล้วเด็กน้อยก็บอกเล่าข่อยเป็นผู้บอกว่าให้เราไปเติมปั๊มหลอด
อืม
นี่ยายหมองนี่มีปั๊มหลอดขายว่าซั่น
จ้า
ข่อยก็เลยส่วนเล่า ยางอ้อมเฮือนว่าซั่น
อ่า
กำแพงเฮือนข่อยหยังมีแต่แนวอยากแนวกินจักว่าอีหยังเต็มไปเบิดแล้วข่อยกับเล่าบอกว่าข่อยบอกให้เล่าปั่นเอาพะนะ
อืม
บอกให้เราแบ่งเอาเลยยายเจ้าอยากได้หยังนั่นค้นเอาเลยเจ้าอยากได้อีหยังหลายปานใดเจ้าเก็บเอาเลย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าปั๊มปิดแล้วน้ำมันบ่ได้เติม
อืม
แต่ว่าของกินของอยากอีหยังที่อยู่น้ำขางห้วนเพิ่นว่าแนวกินจักว่าอีหยังหอยย่ำยางผลหมากรากไม้
อืม
บ้านเลขที่สี่สิบแปดเด้อค่ะเด้อ
ป๊
อืม
บ้านเลขที่หลังนั่นหลังปั๊มน้ำมันนั่น
า
ค่ะ
ไม่ไงอันนั้นจังไหนจังมาฝันข่อยบ่เคยบอกมุเจ้าจักเทื่อว่าข่อยมีปั๊มน้ำมัน
บ่ค่ะบ่ฮู้
ครับ
ค่ะ นั่นละฝันมามาเติมน้ำมันเฮือนข่อยพะนาโทรมาบอก
โอ
เอาข่อยเลย้ถามยายเจ้าเป็นคนทางใดเจ้าเป็นคนทางนี้ติเจ้าขึ้นรู้ว่าข่อยเฮ็ดปั๊มน้ำมันฮะงั้นเจ้ามีปั๊มน้ำมันอีหลีติว่าซั่น
อ่า
โอ้ย แต่แอดมินก็บ่จักที่นี่
ไม่รู้
จ้าบ่มีผู้รู้เพราะว่าข่อยบ่เคยเว้าออกสื่อจักเทื่อว่าเฮือนข่อยเป็นปั๊มน้ำมัน
อื
อืมครับผม
ค่ะ
ม
บ้านเลขที่สี่สิบแปดเด้อค่ะเด้อบ้านเลขที่เฮือนหลังนั้น
สี่สิบแปด
แต่ว่ามันเพิ่งได้สี่สิบแปดเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นแยกบ้าน บ้านเลขที่เก้ามันสามหกสี่นะค่ะเด้อ
สามหกสี่
สามหก
ค่ะนั่นละที่ข่อยถือดูดูก็ถือสามหกสี่นั่นแหละตั้งแต่กี้
โอ้สามหกสี่นะครับ
ค่ะ บ้านเลขที่เดิมสามหกสี่เพิ่งเพิ่งได้สี่สิบแปดมาไม่นาน
เว้าในไลฟ์สดอีกแน่อัน
ครับ
เอฟ ซี ฝันบ่ค่ะเจ๊
แม่นค่ะ เอฟ ซี ฝัน
อืม ทางใดคะ
เข้าไปให้สิเว้าซ้ำนี่แต่ละแต่ละสายแต่ผู้ใดผู้ใดที่เคยโทรมาก็สิรู้ว่า
อืม
add ไลน์เลยนะคะ
แม่นแม่นค่ะ
อ่าสิเว้าซ้ำนี่เสมอแต่กลับไม่ไงอันนั้นจังใดจังบอกกับ
ไปต่อเลย
เงาจนเล่าเว้าความฝันเสร็จจังใดจนว่าเล่าไว้อันก่อนอื่นนั่นลาอย่าเฝ้าวางสายเด้อแม่มีอันสิเว้าแม่แม่อยากเว้ากับตัวเราโทรมาสามเทื่อจังใดเว้าสุดเทื่อที่แรกก็วางสั่นล่ะเว้ากับคือคือผู้อื่นนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็โทรมาอีกเราอยากเว้าหลายความฝัน ฝันว่ามาเติมน้ำมันอยู่ปั๊มอยู่เฮือน
ทั้งๆที่บ่รู้เลยว่าเรามีปั๊ม
อืม
ข่อยบ่เคยผู้ใดหมู่เจ้า
น้ำมัน
เอฟ ซี หมู่เจ้าบ่มีผู้ใดรู้ว่าเฮือนข่อยมีปั๊มน้ำมันเพราะข่อยบ่เคยเว้า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่แอดมินก็บ่ฮู้
ข่อยบ่เคยเว้าจักเทื่อแม่นหมู่เจ้าเองก็บ่รู้ข่อยบ่
ไม่ไม่รู้ครับ
บ่รู้แล้ว
เคยบอกไผว่าเฮือนข่อยเฮ็ดปั๊มน้ำมัน
โอ
ค่ะ
ครับผม
มีไงอันนั้น้ไปฝันมามาเติมน้ำมันเฮือนข่อยปั๊มปิด
แต่ว่าบ่แม่นหลังนี้หลังทางใน
ข้างในค่ะบ้านข้างในที่หมู่เจ้าขับรถผ่านมาก็มีปั๊มเดียวนั่นล่ะค่ะนั่นล่ะเฮือนข่อย
โอ้ครับ
โอ
ค่ะโฮมบักแซวใหญ่ๆนั่นน่ะ
้บ่จักแล้ว
อืม
ค่ะตรงข้ามตลาดนัดนั่นล่ะเฮือนข่อยอีหลีนั่นเฮือนข่อย
โอ้บ่รู้จักเนาะ
อันนี้บ่แม่นเฮือนค่ะมองมายกสะดุ้งค่ะ
เลยมาเฮ็ดรีสอร์ทอยู่นี่
<laughs> เลยมาเฮ็ดหมอนี่อยู่นี่
ค่ะ รีสอร์ทนี่คือว่าเขาแน่นแท้เขาจองบ่ค่ะ เขาสิมาทางไกลบ่ค่ะ
ค่ะเสาร์อาทิตย์นี้อ่า เอฟ ซี ทางปากช่องบุญล่ะค่ะเพิ่นได้โชคได้ลาภนำ
โอ้
โอ้เพิ่นจะมาไหว้
ย
แค่
ปู่
สาธุ
ยกมือใส่หัวซื่อๆว่าเบิ่งคลิปแหมค่ะตอน
นำ
จ้าจ้า
มือพูนละมือที่เฮานับเงินไปทำบุญ
จ้าป๊าด
จะมาอยากไปแถมมาเปลี่ยนแต่ไปไหว้แต่หาปู่ปู่เอ้ยคันอยากให้ไปคันอยากให้ไปหาให้ค่าน้ำมันให้ค่าห้องพักให้ค่าเดินทางเด้อปู่สิเอาเลขยอดอันบริจาควัดนี่ล่ะซื้อเลขศูนย์เก้า
โอ้
มือที่มันออกศูนย์เก้าน่ะแหมเลขเล่าเด้อ
ยอดเท่าใดยอดเท่าใดก็ค่ะมื้อนั้นฮะ
หมื่นกับเก้าบาทค่ะข้าเจ้าเลยเอาศูนย์เก้าไปซื้อเลข
โอ้
ครับ
ค่ะมันเลยออกให้แมนข้าเจ้าเลย
คือเสย
ถูกเสย
ได้มาค่ะเพราะว่าข้าเจ้าได้ค่าเดินทาง
เพิ่นขอเด้
ค่ะ
มาแต่ปากช่อง
เพิ่นขอปู่
ค่ะมาแต่ปากช่อง เอฟ ซี มาแต่ปากช่องค่ะ
ป๊าด
ค่ะ
ส่วนยายอยู่ใช่ละเชียงรายนี่นานล่ะผู้หนึ่ง
ค่ะ
โอนเงินมาค่ะฝากไว้เนี่ยเด้อ
โอ
โอ
ฝาก้ไว้เนี่ยเด้อว่าสั้นค่ะเพิ่นถือค่ะ
้เพิ่นถูกอีกเจ้านี่ ป๊าด
ฝากไว้เนี่ยเด้อเฮ็ดเอ่อเงินทำถนนน้ำร้อยหนึ่งอีกสองร้อยอ่าซื้อของไหว้ปู่ให้แน่ว่าสั้นยังว่า
ขนคิงลุก สาธุ
แต่ยังว่าได้ได้ซื้อแล้วได้ย้ายเด้อผู้ใดเบิ่งอยู่
ศรัทธาเนาะ
ค่ะ
ก็ได้ได้ซื้อมาแล้วของไหว้มือนี่มือวันอาทิตย์ปุ่นน่ะจังถ้าเบิ่งมือไหว้น้ำกันว่ามีอีหยังแน่
โอ้เพิ่นศรัทธาแล้วพี่
แมนค่ะ
เกิดจากความศรัทธาของ เอฟ ซี ทุกคนนี่ล่ะเพิ่นได้
ค่ะ เอา เอฟ ซี ขอนแก่นก็ยังว่าเบิ่งคลิปมื้อเจ้านี่ล่ะ
ครับ
ยกมือใส่หัวคือกัน
เออ
อยากไปเด้เฮ็ดจังไดจังสิเงินปะมีเงินไปเหลือเงินอยู่ร้อยเดียวขอรอกันสิเติมน้ำมันก็สิบ่มีเงินกินข้าว
โอ้ยตาเลตุน จ้า
จังใดจังยกมือใส่หัวขอค่าน้ำมันได้อีหลี
โอ
ค่ะได้ยี่สิบบาทว่าซั่น
้ โบ้ ดสาธุสาธุ
แล้วที่สำคัญนะเบิ้งรูปอันเข้าเจ้าส่งมาเมื่อคืนนี่จนว่าข่อยข่อยว่าได้นอนย้อนหยังข่อยอีตน
เป็นหยังคะ
ข่อยอยากเบิ้งให้ข่อยอยากตอบกลับสุคนสุคน
เดี๋ยวตัวเนาะ
ผู้ลังคนก็ว่ารอดแล้วรอดตายแล้วมีเงินเลี้ยงปู่ย่าป่วยติดเตียงแล้ว
ปา
ค่ะ
ด
ซ้ำได้ซอยคนหมุนต้นพี่
ผู้ลัง ค่ะผู้ลังคนก็ว่าโอ้ยหมาแมวมีแนวเกียแล้วจากที่มันสิตายเขาสิไล่หนีแล้วจังซั่นจังซี่พากันส่งมาในไร่ผู้ลังคนก็ว่าโอ้ยบ้านบ่ถือยึดแล้วผู้ลังคนก็ว่าแม่เอ้
อื
ยให้มาในไร่รถบ่ถือยึดแล้วผู้ลังคนก็ว่ารอดแล้วเดือนนี้รอดแล้วจากสิเป็นสิตายแล้ว
ม ปาฏิหาริย์คักเนาะ
มันเป็นปาฏิหาริย์ดีๆเนาะพี่
จ้า เงินเหลือสุดท้ายร้อยเดียวก็มีบางคนอยู่ในถุง
โอ้ยแต่เลียตูนแท้
ว่า ดึกใส่เลยจังมือขึ้นนี่
ยกใช่ว่าตี
ให้ว่า ให้ว่าโสตายเลยคันแม่นคันแม่นสมัยตะกี้ก็ว่าทุบหม้อข้าวหม้อแกงนั่นแหละค่ะ
อื
แม่น
โสใส่เลยก็สาธุเป็นยังบุญยังคุณข้าเจ้า
ม อืมเจ๊ดีใจหลาย
ออกให้ข้าเจ้าดีใจหลายขนาดละคือเป็นยังจังบ่ได้นอนอยากตอบกลับเบิดสุคนค่ะ
อืม <laughs>
อยากตอบกลับพยายามอยากแสดงความดีใจกับเบิดทุกคนที่ส่งมาอันผู้นอนติดเตียงผู้อีหยังนี่แม้ตะลุตนซาด
เออแต่ละตน
เป็นยี่สิบ
ปา
ลูกพิการมั่งพ่อพิการมั่งไม่ไงอันนึงบาทนี่เรื่องปาฏิหาริย์คัก
จ้า
ไม่ไงอันนึงโทรมาไลน์ยายแอดไลน์นะคะเดี๋ยวหนูจิ้มตัวเลขไปให้กะเบ้าคือกันกับหมู่นั่นละ
จ้า
เราไปตลาดเราอยู่กลางทงเพื่อนเราอยู่กลางทงผู้เดียวลูกหลานบ่มีเนี่ยข่อยก็บ่รู้ว่าเราใส่โทรศัพท์อีหยังข่อยเลยบอกว่าให้คนที่เฮ็ดเป็นเฮ็ดให้ได้ยายคันหนูเว้าปากเป้าออกไปเลขมันสิบ่ออก
จ้า
หมู่ในไร่ทั้งหลายน่ะสามสี่พันคนน่ะเขาสิเสียเงินทิมคันหนูเว้าปากออกไปมันสิออกตัวอื่นมันสิเคลื่อนให้ยาย
จ้ะ
อืม
ไปให้คนที่เฮ็ดเป็นเฮ็ดไร่ให้ยายเด้อเดี๋ยวหนูจิ้มใส่ให้เดี๋ยวนี้ล่ะ
อืม
เราไปตลาดไปหาให้คนเฮ็ดให้
อืม
โอ้ยตุนตุนโทรศัพท์เราเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าอันเฮ็ดไร่บ่ได้
โอ้
เรากลับมามาโทรหาข่อยไหมล่ะเขาว่าโทรศัพท์แม่เฮ็ดไร่บ่ได้มันเป็นโทรศัพท์น้อย
โอ้รุ่นเก่า
ค่ะ
มันบ่มีลาย
บอกแม่โลดลาบอกแม่โลดแม่
โอ้ย
บาทนี่เฮ็ดจังไดบาทนี่
ย่านมันเคลื่อนกับพ้องกัน
อืม
ตัดสินใจ
ไม่ตัวนี้คักใช่ไหม
บุญที่ บุญที่ทำกรรมที่เฮ็ดเด้อสาธุสาธุ
จ้า
เลยบอกเล่าไป
ค่ะ
อีพ่ออีแม่เอ้ยเราโทรมาเราห้องขับทงเราอยู่ทงผู้เดียวเฮือนเราบ่อยู่ไกลไผ
อืม เราถือกว่า
นั่นล่ะเป็นเหตุผลซุมื้อข่อยบ่ได้บ่น
อ
มื้อคืนข่อยได้บ่นว่าสิเอาลาบงัวเอาอีหยังบ่ายปู่คักๆย้อนข่อยบอกเลขคนปากเป้าออกไป
ืม อื
ข่อยย่านมันบ่ออกข่อยเลยว่า
ค่ะ
ม
ปู่เอ้ยแม่นจังใดก็ให้ออกคือเก่าเด้อปู่อย่าให้ขาดให้เคลื่อนแม่นจังใดคันออกตัวที่ว่านี่ตัวที่บอกคนไปนี่นี่ละได้กินแท้ลาบงัว
ค่ะ เมื่อ
หมูเห็ดเป็ดไก่ข้าวหวานสิจัดให้ครบเลยขอหลายๆถอขอมือนี่จักบาทถอประสัน
อืม ค่ะ
อืม
นี่ละค่ะเหตุการณ์ปาฏิหาริย์นี่นับบ่ส่วนแต่ข่อยว่าว่าเบิดเลขที่ปั๊มนะคะสี่สิบแปดบ้านเลขที่ใหม่นะคะ
ได้ ทุกชีวิตปั๊ม ค่ะ
บ้านเลขที่เดิมสามหกสี่ค่ะ
สามหกสี่
สาามหกสี่
ค่ะ
สามหกสี่กับสี่แปด
กับสี่แปดเอ้า มีใหม่กับเก่าอันบ่ค่ะเนี่ย
อ่าตะกี้หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านใหญ่
จ้า
บ้านเลขที่มันเลยสามร้อยสี่สิบหกคือมันหลายบัดที่นี่เพิ่นแยกบ้านแต่ละหมู่บ้านมันเลยหน่อยหลังคา
ค่ะ โอ้ ก็เลย
มันเลย
เลื่อนลง
หน่อยราคา
น้อย
มันเลยได้เลขที่สี่สิบแปดค่ะ
เรียน
อื
อ๋อค่ะ
สี่สิบแปด
มปาด
ค่ะ
สี่แปดเก่าสามหกสี่
สามหกสี่ สามร้อยกว่า
ค่ะ
ได้บ้านเลขที่สามหกสี่อันเก่า
ค่ะอัน
ปาดหมู่บ้านใหญ่นะคะเนาะ
หมู่บ้านใหญ่ค่ะ มันพันกว่าหลังคาเฮือนพุ่นแหม่ค่ะ
ปา
บ้าน
ด
สามคืนแล้ว
เรื่องดันขึ้น
กาว่าสินอน
มั่งนะครับเจ๊
เอฟซีกับโทษบ่โทษตอบกับอะไรเนาะบ่รับกับอะไร
คักๆ แม่เอ้ยบ่รับกับบ่ได้จังไดบ่จะรับให้มือเกินมัน
หากล้องไว้
มันเกิด
อัน
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้นี่เขาเอิ้น
แม่นค่ะ
ค่ะเอาพิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะมื้อนี้ก็
ก็ยังว่า เป็นตาอ่อนซ่อนจนว่าข่อยบ่อยากเขา
จะแม่น ได้บุญได้ย่ายเจ้าได้บุญเด้
เป็นช่วงเช้านะคะ
ข่อยบ่อยากฮอดเขาข่อยอิ่มข่อยจนว่าบ่นอนข่อยก็
เจ้า
เอฟซี
บ่กิน
ได้บุญเด้นี่ย่ายเจ้าได้
เพิ่นฝันเกี่ยวเจ
อืม
บุญหลายหลายเป็นหยังต่อบุญกับเจ้าเด้
กาแฟเนาะค่ะเนาะ สามหกสี่กับสี่
ค่ะ
อ่อนซ้อนจะเห็นแต่อยู่ในอัน
แปดนะฝันเกี่ยวบ้านเพิ่นถ้าชอบกับเอฟ
คลิปนั่นละ
ซีภูเก็ตกับ
ค่ะ
แต่ว่าน้องมันก็เลยส่วนมากเบิ่งเราจะเข้ากันหน้าว่าเป็นจังได
พิจารณาเป็นแนวทางค่ะ การตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชมเด้อค่ะ
อยู่ในหัน อยู่ในหันบ่คือเลย
จ้าเดี๋ยวไปอาบน้ำให้มันคือกันนะ ไปอาบน้ำให้มันคือจังหวัด
เอาให้เจ๊ไปอาบน้ำก่อนนะครับเอฟ
ไปอาบมันคือจักบาทกันนะ
ซีครับผม เดี๋ยวเจ๊จะ
จ้าไปอาบน้ำ
อ้าวเจ้
มาขอโชค
ให้มันคือจังหวัด
เพิ่นกามาจ่าจ่ายตลาดเพิ่นก็เว้าสู่
แม่ตะเคียนให้นะครับเอฟ ซีครับ
จำว่าได้
ฟัง
เอฟ ซี สิว่าโตปลอม
ครับ เดี๋ยวรอ
ค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ทางช่องน้ำเด้อค่ะ